พัฒนาการอารมณ์สังคมขั้น หนึ่งถึงสี่ นะคะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ สงบสนใจสิ่งรอบตัว ขั้นที่สอง ผูกพันกับคนนะคะ ขั้นที่สาม สื่อสารกลับไปกลับมาได้ด้วยท่าทางสีหน้าแววตานะคะ แล้วก็ขั้นที่สี่เนี่ยก็คือสามารถสื่อสารได้ซับซ้อนขึ้น แล้วก็เริ่มแก้ปัญหากับคนอื่นได้นะคะ พัฒนาการขั้นที่หนึ่งนะคะ คือความสามารถของเด็กในการที่จะสงบตัวเองลง แล้วก็สนใจสิ่งรอบตัวนะคะ ซึ่งความสามารถที่จะสงบตัวเองลง แล้วก็ไม่ได้รู้สึกวุ่นวาย แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้โลกภายนอกเนี่ย เป็นทักษะสำคัญมากๆเลย ทำให้เด็กเนี่ยพร้อมที่จะเรียนรู้ แล้วก็เริ่มที่จะสนใจ ใช้ประสาทสัมผัสของตัวเองในการมอง ในการฟัง แล้วก็หยิบจับสัมผัสสิ่งต่างๆนะคะ แต่ก่อนที่จะเริ่มเรียนรู้ได้เนี่ย เขาต้องรู้สึกสงบปลอดภัยก่อนนะคะ ซึ่งพัฒนาการขั้นนี้เนี่ยค่ะ เริ่มต้นเนี่ยก็ช่วงอายุประมาณ ศูนย์ถึงสาม เดือน ช่วงวัยเนี้ยค่ะ เราก็จะเริ่มเห็นพัฒนาการขั้นนี้ค่อยๆชัดเจนขึ้นนะคะ คีย์หลักค่ะ คีย์หลักของพัฒนาการขั้นนี้นะคะ ก็คือคำว่า co-regulation ค่ะ co-regulation เนี่ยก็จะนำไปสู่เรื่องของ self regulation ซึ่งเรื่อง self regulation เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยใน ในเรื่องของเด็กปฐมวัยนะคะ แต่ว่ามันจะต้องเริ่มมาจากพื้นฐานเริ่มต้นก่อน ก็คือเรื่องของ co-regulation นะคะ ทีนี้ co-regulation คืออะไร co-regulation ก็คือการปรับค่ะ ปรับสิ่งเร้า สิ่งที่อยู่รอบตัวเด็ก ตัวอย่างเช่นผ้าอ้อมเปียก อากาศเย็นเกินไป เสียงดังเกินไป ปรับสิ่งเร้ารอบตัวเด็ก หรือว่าปรับตัวคุณพ่อคุณแม่เอง ตัวคุณครูเอง ที่อาจจะเสียงดังเกินไป หรือว่าจับเด็กแรงเกินไป ปรับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยค่ะ ให้พอดี พอดีกับความแตกต่าง ระบบประสาทของเด็กแต่ละคนนะคะ พอเราปรับได้พอดีปุ๊บเนี่ย เด็กก็จะรู้สึกปลอดภัย รู้สึกสงบลง รู้สึกผ่อนคลาย แล้วตรงนี้เองอะค่ะ จะทำให้เขาพร้อมที่จะสนใจแล้วก็เรียนรู้โลกภายนอกนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นหลักสำคัญมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นพื้นฐานสำคัญ แล้วก็ถ้าเราทำงานกับเด็กพิเศษ เราก็จะรู้สึกว่า เอ้ย เรามักจะเจอเยอะมากว่าเด็กไม่ค่อยนิ่งนะคะ แต่ว่าตรงนี้คือคีย์หลักในการที่เราจะเข้าใจเรื่องของการปรับในเรื่องของสิ่งเร้าต่างๆ ให้พอดีกับความแตกต่างของเด็กแต่ละคนนะคะ ทีนี้พอเรามาทำงานกับเด็กพิเศษอะค่ะ เราอาจจะต้องเข้าใจตรงนี้ให้ละเอียดขึ้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราก็จะเจอเด็กที่อาจจะวุ่นวายไม่ค่อยสงบเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ ถ้าเราเข้าใจเรื่องของ co-regulation เนี่ย ค่อยๆ เอ๊ะ จะปรับเรื่องของสิ่งเร้ายังไงให้พอดีกับความแตกต่างของเด็กพิเศษ ซึ่งมีระบบประสาทที่แตกต่างมากนะคะ เรามาดูรายละเอียดเด็กคนนี้กันนะคะ ที่สำคัญเรื่องของ co-regulation เนี่ยค่ะ มันร่วมกันระหว่างการปรับเรื่องของสิ่งเร้าหรือว่า sensory ร่วมไปกับอารมณ์ของแม่ด้วย อารมณ์ของเอ่อคุณครูด้วยนะ ถ้าเราเป็นคุณครูผู้บำบัดนะคะ sensory กับ emotion เนี่ยต้องไปด้วยกัน ที่จะช่วยให้เด็กค่อยๆสงบลงนะคะ งั้นเราอาจจะยังเคยได้ยินตัวอย่างว่า เอ้ย ทำไม เอ่อ พอเป็นคุณพ่ออุ้มแล้วแบบเด็กไม่ยอม หรือถ้าเรากำลังโกรธหงุดหงิดมากๆอะค่ะ เราจะช่วยให้เด็กสงบลงไม่ค่อยได้ ถึงแม้เราจะใช้วิธีเดียวกันนะคะ เพราะจริงๆการช่วยให้เด็กสงบลงเนี่ย มันจะต้องประกอบด้วยทั้งสองส่วน คือทั้งเรื่องของการปรับเรื่องของ sensory ให้พอดีกับตัวเด็ก แล้วก็ในเรื่องของอารมณ์ของคนที่ดูแลเด็กด้วยนะคะ อ่า เราเห็นระบบอะไรบ้างคะในเมื่อกี้นี้ เราก็จะเห็นคุณแม่โยกตัวเด็กนะคะ คุณแม่ก็จะ เอ่อ คุณแม่กอดเขานะคะ คุณแม่เอาของเล่นให้เขาฟังเสียง ให้เขาดู เด็กก็ดูจะยังไม่หยุดร้องเนาะตอนนั้น มีสัมผัสจากคุณแม่ มีการชี้ชวนให้มองสิ่งต่างๆ แล้วเด็กเขาก็ช่วยตัวเองด้วยเนาะ เขาก็เอานิ้วเข้าปากใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบประสาทสัมผัสที่หลากหลายรูปแบบนะคะ แต่ความสำคัญก็คือด้วยธรรมชาติของคนที่เป็นแม่เป็นพ่อเนี่ยค่ะ ก็จะรู้สึกเอง เอ๊ะ ทำอย่างนี้แล้วลูกยังไม่ยอมหยุด ก็ปรับจังหวะให้ค่อยๆเบาลง ให้ เอ่อ อาจจะสายให้แรงขึ้น แล้วก็สังเกตเอง เอ๊ะ เด็กรู้สึกค่อยๆสงบลง เขาก็จะพยายามทำจังหวะนั้นต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะคือคีย์หลักในการช่วยให้เด็กสงบลง คือการค่อยๆสังเกตที่ตัวเด็ก แล้วก็ค่อยๆปรับสิ่งเร้าให้พอดีกับตัวเด็กนะคะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ เป็นคีย์หลักสำคัญของพัฒนาการขั้นที่หนึ่ง ในการที่จะช่วยให้เด็กสงบลง จะต้องเริ่มมาจากเรื่องของ co-regulation นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่เราเห็นได้ปกติเลยนะคะ คุณแม่ก็จะดูแลลูกด้วยวิธีการต่างๆนะคะ โดยธรรมชาติเลย บางคนก็ชอบที่จะนวด เอ่อ สัมผัส บางคนก็จะชอบกอดรัดแน่นๆ บางคนก็จะชอบ เอ่อ ตั้งโมบายให้ลูกมองนะคะ เด็กหลายคนก็ชอบการดูดนิ้วนะคะ แต่ทั้งหมดนี้เนี่ย ถ้าเราสังเกตดูดีๆ มันจะเป็นเรื่องของ sensory แต่ที่สำคัญที่สุดมันคือ emotion ของแม่หรือพ่อที่อยู่กับเด็ก แล้วก็ส่ง ความรู้สึกดีๆที่ช่วยดึง sensory ต่างๆให้มันมีความหมายขึ้นนะคะ เขาก็เรียนรู้จากระบบประสาทสัมผัสทุกช่องทางนะคะแต่ว่ามันเกิดขึ้นได้เมื่อเขาสงบลงแล้วนะคะเราคิดว่าคุณแม่ช่วยให้เขาสงบลงยังไงบ้างคะจริงๆถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเอ่อเขารู้สึกปลอดภัยนะคะตอนนี้ค่ะเพราะเขานั่งอยู่บนตักแม่นะคะแล้วคุณแม่ช่วยประคองเขาทำให้ระบบมอเตอร์ของเขาเนี่ยดูมั่นคงเพราะฉะนั้นเขามั่นใจเลยว่าเขาไม่ล้มแน่แล้วก็เมื่ออยู่กับคุณแม่เขาก็รู้สึกว่าตรงนี้ปลอดภัยตรงนี้สบายสบายเพราะฉะนั้นพอเขารู้สึกปลอดภัยรู้สึกสบายสบายรู้สึกสงบลงแล้วปุ๊บเนี่ยเขาถึงพร้อมที่จะสนใจสิ่งรอบตัวนะคะแต่ว่าอยากชี้ให้เห็นว่าการ support เด็กเนี่ยมัน support ทั้งเรื่องของ sensory แล้วก็เรื่องของมอเตอร์คือระบบร่างกายที่ทำให้เด็กรู้สึกมั่นคงถึงพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งรอบตัวได้นะคะแล้วก็การเรียนรู้เนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วว่าเขาก็จากการมองตามการฟังเสียงการสัมผัสนะคะก็ก็จะเป็นการเรียนรู้ของเด็กนะคะและนี่คือพื้นฐานแรกค่ะที่ถ้าเราอยากจะช่วยให้เด็กเรียนรู้ได้เราต้องช่วยให้เขารู้สึกสงบก่อนนะคะซึ่งเด็กแต่ละคนก็อาจจะมีความยากง่ายแตกต่างกันออกไปนะคะเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตยังไงบ้างนะคะพัฒนาการขั้นที่หนึ่งนะคะอย่างแรกเลยก็ดูว่าเด็กคนนี้เนี่ยเขาสนใจสิ่งรอบตัวไหมเขามองสนใจไหมแล้วการสนใจเนี่ยไม่ได้เป็นการหมกมุ่นแต่ว่าสามารถชิฟเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้เรามองแล้วก็หันไปฟังแล้วก็มาสัมผัสนะคะแล้วก็ถ้าเขาร้องไห้หงุดหงิดเนี่ยเขาสามารถจะสงบตัวเองลงได้แต่นะคะแต่การสงบตัวเองลงได้นั้นจะต้องมีคนใกล้ชิดช่วย support ให้เขาค่อยๆสงบลงเพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องสำคัญค่ะเด็กเด็กจะยังไม่สามารถสงบตัวเองลงได้นะนอกจากถูกปล่อยทิ้งไว้แล้วไม่มีคนสนใจนะแต่การสงบลงต้องมีคนช่วย support ให้เขาค่อยๆสงบลงนะคะงั้นเวลาที่เราอยู่กับเด็กพิเศษเนี่ยค่ะถ้าเขาไม่ค่อยสงบเนี่ยค่ะเขาอาจจะโมโหโวยวายมากกำลังหงุดหงิดเนี่ยเขาต้องการคนที่เข้าไปช่วย support ให้เขาค่อยๆเรียนรู้ที่จะสงบลงนะคะและนี่คือพื้นฐานแรกเลยนะคะ